อ n นเต้คันเทเบเล่สวัสดีค่ะ และวันนี้เราก็มามินิคลิป Journal with me อีกครั้งนะคะ Story วันนี้นะคะ เริ่มมาจากที่น้ำหวานเนี่ยไปเจอนี่ค่ะน้องลูกอมเป็นน้องลูกอมจิ๋วๆเม็ดจิตริดมากๆนะคะ หลักๆก็จะมีกาแฟมีรสชาแล้วก็รสโกโก้นะคะ ซึ่งตัวกาแฟเนี่ยพอแกะออกมาแล้วมันจะเป็นรูปเมล็ดกาแฟเลยเดี๋ยวแกะให้ดู
แล้วรสชาติมันกาแฟกาแฟกาแฟตกใจอ่ะ เนี่ย เป็นเม็ดกาแฟแบบเนี้ยน่ารัก
แล้วลูกอมตัวนี้นะคะไม่เหมาะกับเด็กด้วยประการทั้งปวงค่ะ คือมันเข้มมาก มันเป็นกาแฟที่เข้มเกินไปอะค่ะ อันที่น้ำหวานบอกนะคะว่ามันก็มีทั้งกาแฟก็คือสามตัวนี้เป็นกาแฟเหมือนกันหมดเลย แล้วก็ยังมีรสชาด้วย เช่นสีส้มนี้นะคะ มันจะเป็นแบบ milk tea คล้ายๆแบบชาอัสสัมอะค่ะ ตัวสีทอง feel คล้ายๆชาไต้หวันนะคะ แล้วก็สีเขียวเป็นชาเขียวค่ะ ส่วนสองเม็ดนี้นะคะ เป็นลูกอมโกโก้ค่ะ แล้วลายเป็นลายเมล็ดโกโก้ด้วยแหละเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติความน่ารักของน้องลูกอมรอบนี้นะคะ น้ำหวานก็จะตัดแปะน้องค่ะ ตัวกาวที่น้ำหวานใช้นะคะ ตัวนี้เพิ่งได้มาจากจีนเลย แต่ก่อนหน้านี้น้ำหวานเคยซื้อคล้ายๆกันของที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย มาแล้วนะคะ มันจะเป็นเหมือนแผ่นเจลลี่ใสๆบางๆ ถ้าแปะกับพวกวัสดุผิวเรียบมันสามารถเอามาใช้ซ้ำได้ด้วยนะคะ ด้วยพื้นที่ที่จำกัดนะคะ ไอตัวเปลือกของโกโก้น้ำหวานก็เก็บไว้ก่อน แล้วคราวนี้ก็มาวาดรูปค่ะ รูปอันนี้จะเป็น เออไม่น่าจะเด็กสมัยนี้จะเห็นไหม มันเป็นตัวบิดๆอะแล้วมันจะมีไข่ออกมา ถ้าเป็นเวอร์ชันที่อยู่ตามร้านของชำแบบโบราณโบราณหน่อยนะคะ มันก็จะเป็นเปิดออกมามีเบอร์ แล้วก็จะได้ของรางวัลเหมือนเราจับฉลากเงี้ย หรือไม่ก็จะเป็นแหวนของเล่นเล็กๆ แบบเวอร์ชันที่อยู่ในห้างนะคะน้ำหวานเห็นตอนโตขึ้นมาแล้วจะมีเช่นลูกเด้งๆยางๆ หรือไม่ก็เป็นหมากฝรั่งที่แบบใหญ่มาก ประมาณขนม Jawbreakers ของฝรั่งเลยค่ะ เสร็จแล้วก็แปะสติกเกอร์วันที่นะคะ ที่น้ำหวานทำการบันทึกค่ะ แล้วก็เติมกาวนิดหน่อยนะ เพราะว่าบางส่วนมันยังเพิ่งเงิบออกมาอยู่นะคะ ตัดเส้นตัวไข่ๆของน้ำหวานให้เรียบร้อย แล้วก็เอาสติกเกอร์อื่นมาแปะ คือมันเป็นจุดที่รู้สึกว่ามันก็เต็มแล้วนะ แต่มันยังไม่พอใจ แปะส่วนด้านมุมนะคะ ให้มันเอาไว้เป็นพื้นที่สำหรับการเขียนหัวข้อค่ะถมเข้าไปค่ะ ปลุกความถมในตัวคุณนะคะ เราจะไม่พอ เราจะไม่ย่อท้อ จะถมไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็เขียนหัวข้อของ journal วันนี้นะคะ รวมไปถึงความรู้สึกของเราที่ได้กินน้องลูกอมเม็ดจิ๋วๆเหล่านี้นะคะ จากนั้นถมต่อค่ะ คือมันเหมือนแบบมองแบบเฮ้ยแบบไม่ได้ เห็นพื้นที่ว่างรู้สึกแบบไม่พอใจ มันต้องถมเข้าไป ก็เลยเอาโปสการ์ดนะคะ สีที่มันใกล้เคียงกับตัวไข่ไข่มาเติม แล้วก็ด้านล่างอะค่ะ ตัวภาษาญี่ปุ่นน่ะ มันมีก็ดีนะแต่พอมันมีแล้วมันเลยทำให้ดูปนกับตัวที่น้ำหวานเขียน น้ำหวานก็เลยถมทับไปเลยนะคะ ใส่กรอบข้อความนะคะ เพื่อจะให้ส่วนที่เราเขียนมันดูชัดเจนขึ้นเสร็จแล้วก็เสร็จสมบูรณ์ค่ะ